กราบสวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้อยู่กันในเกมของ GTA ออนไลน์เฮ้ยซอมบี้นะครับผมได้ลง mod เป็น skin ผู้รอดชีวิตนะครับผม โอเค เป็น mod ซอมบี้ที่ผมเพิ่งลงมาใหม่ มาใหม่เอ้ยมาใหม่มาใหม่มาใหม่มึงเอาไงอะมึงเอาไงอะเอ้ย มึงวิ่งเหรอมึงวิ่งเหรอ มึงอ้อเอ้ยเอ้ยอย่าพึ่ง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 อ้อ อ้ออ้ออ้อ แล้วเป็นคุยอะไรอ่ะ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 ฮะ เอ้ยเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งจะตายจะตายจะตาย จะตาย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 เพื่อนเก็บของก่อน กูจะตายไงกูจะตายไง ลบไปขึ้นรถดีกว่าเร็วไปหาผู้รอดชีวิตเร็ว โอเคปิดไฟละไปดีกว่า ทุกคน เดี๋ยวเราไม่รอดกันนะครับผม ผู้รอดชีวิตอยู่ไหนเนี่ย รถเก่าจังเลย รถเก่าแต่ทันสมัยนะพี่ ย่อไปแล้วไปหาผู้รอดชีวิตกันนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราจะไปหาที่อยู่กันนะ โอเคต่อนะผมโอเค ลง โอเคโอเค ชนเลยอ้อ ขอชนเลยขอชนเลย อันนี้เป็นผู้รอดชีวิตนะครับผมแต่ว่าที่ผมชนเขาเนี่ยเพราะผมอยากได้ปืน ผมเข้าใจอารมณ์นี้ใช่ไหม ผมเข้าใจอารมณ์นี้ใช่ไหมครับ ได้ปืนแล้วโว้ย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  ได้ปืนแล้วอุ้ยทำไมมี6,000เลยอะอะไรอะ อุ้ย ทำไมลูกซองกูเยอะจัง เฮ้ยซอมบี้วิ่งซอมบี้วิ่งไอสัตว์ ไหนอะโอ้ยมึงโดนเอาเหรอมึงโดนเอาเหรอมึงโดนเอาเหรอ อีแก่อีแก่มึงโดนเอาหรือเปล่ามึงโดนเอาเปล่ามึงร้องทำคุยอะไร มึงร้องทำคุยอะไรฮะ มึงร้องทำไม มึงร้องทำไมมึงร้องทำไมไอ้แก่มึงร้องทำไมกูจะเอาของ หนึ่งสองโป้ง มึงร้องทำไมมึงร้องทำไมไอ้แก่ฮะ เราใช้นี่ดีกว่านะครับผมเพิ่มความสมจริงนะเราใช้ UZI ดีกว่านะครับผมเพราะว่าอันนี้มันเยอะไปว่ะเฮ้ย เก็บของก่อนเก็บของก่อนฟาร์ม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 ก่อน ฟาร์มก่อนนะฮะ โอ้โหเล่นแบบไม่กลัวซอมบี้เลยกู ไม่เป็นไรนะผมไม่เป็นไรเรามีปืนนิดเดียวนะครับอันนี้จะไม่ใช้นะไอ้ปืนลูกซองเนี่ยแม่งแม็กมาจากไหนก็ไม่รู้ไอ้สัตว์ไม่รู้มึง ไม่รู้มึงไม่รู้มึงไม่รู้เยอะเยอะเยอะจังเยอะจัง เยอะจัง เยอะจังเหรอเฮ้ยเยอะจังเหรอเฮ้ย เยอะจังเหรอเฮ้ยเยอะจังเหรอเฮ้ยเยอะจังเหรอเฮ้ยเพื่อน เยอะจังเหรอเฮ้ยเพื่อนฮะ อุ้ยแม็กหมดเหรอชิบหายแม็กหมดแล้ว แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอเก็บก่อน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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฆ่ากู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  อย่าเพิ่งฆ่ากูเพื่อนเออ ละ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 เป็นคุยอะไรอ่ะไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ย ดีแล้วกูหนีก่อนกูหนีก่อนจะตายกูหนีก่อน กูจะตายแล้วจะตายแล้ว มีปืนให้เก็บไหมเฮ้ยมีแม็กอยู่นะ16นัดโอเค ไปก่อนดีกว่าครับผม ไปกันดีกว่าทุกคนเดี๋ยวตาย โอ้โหเต็มเลย มึงก็เต็มเลยมึงก็เต็มเลย ทุกคนเราไปหาของกินกันดีกว่าไปหาของกินกันนะครับผม เดี๋ยวแย่กันนะ เฮ้ยผู้รอดชีวิตอยู่ที่นี่เอง แต่ว่าเราจะมาช่วย EP หน้านะ EP นี้ขอเก็บปืนไปก่อนแล้วกัน EP นี้ขอแค่นี้ก่อนนะ ไปแล้ว โอเคโคตรชอบอ่ะมันเปลี่ยนได้ด้วย โอเค Yeah ไปเอาของกัน ไปหาของกินกัน โอเค อยู่ร้านสรรพสินค้าแล้วทุกคน ไปดีกว่า เข้าไปดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าซอมบี้อยู่อ่ะ มันเกินไป มันเกินไป มันเกินไปเพื่อน มันเกินไป มันเกินไป เก็บของไป เก็บของให้หมดนะครับผม อะไรเก็บก็เก็บได้ไป อะไรเก็บได้ก็เก็บไปนะฮะ อะไรเก็บได้ก็เก็บไป เก็บได้เก็บไป ถ้ายังไม่มีผีอยู่ เก็บได้เก็บไปเอาอีก ขอยิงนัดหนึ่งได้ปะเนี่ยแป๊บนึงนะ โอ้โอ้ยโอ้ยยัดเคคนสวยอ่ะเอาดิ หมดแล้วเหรอ โอ้โหผลไม้ก็แตกหมดเลยนะฮะ ออกไงวะเนี่ย แล้วเป็นควยเลยอ่ะ ไม่กูหมั่นไส้มึงว่ะกูพูดจริงนะ แบบมึงต้องโดนอ่ะ แบบมึงต้องโดนอ่ะ กระทืบผี คนกระทืบผี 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 ไม่ตายกูหนีแล้วงั้น เร็วเร็วเร็วเพื่อนแม่งมา เพื่อนแม่งมาหนีเร็วเพื่อน เร็ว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 โอเค สตาร์ทรถละ ทุกคนผมว่าเราจะไปอันนั้นดีกว่า เราจะไป เอาตรงนี้ดีกว่านะ เราจะไปห้างสรรพสินค้าตรงนี้ดีกว่านะครับผม ทุกคนไปเร็ว โอ้ยเมืองโล่งเลยอ่ะ ดูดิ แบบไม่มีใครเลยนะเนี่ย ดูดิ แบบเงียบมาก โอ้โห เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย โลกเรามันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยผม ขึ้นไปเลย วิ่งขึ้นไปเลยแล้วกันนะ เฮ้ย เรามีปืนแล้วว่ะ เราบวกได้นะ เราบวกได้ เดี๋ยวเราบวกดีกว่ามา ลงดีกว่า โอเค โอ้ยจะตายว่ะ เฮ้ยจะตาย เฮ้ยจะตาย จะตาย เฮ้ยเหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮีย ทุกคนมันฉุกเฉินกูขอโทษ กูว่ากูจะไม่ใช้แล้วแต่มันฉุกเฉินไงทุกคน ขอโทษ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  มันฉุกเฉินไงมันฉุกเฉินไง โอ้ได้อะไรวะน่ะ เก็บให้หมดเลยโอ้ยเก็บให้หมดเลยโว้ยเก็บให้หมดเลยโว้ยเก็บให้หมดเลยโว้ย เก็บให้หมดเลยโว้ย แล้วเป็นอะไรอุ้ยได้ปืนเยอะมากเลยนะดูดิ ดูดิได้ปืนเยอะมากเลยนะ ได้ปืนเยอะมากเลยอ่ะอุ้ยอันนี้ไม่ใช้แล้วนะไอ้6,000อะไรอ่ะ ขอเก็บก่อนขอเก็บก่อนขอเก็บก่อนโอเคกูไปละกูไปละกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วเพื่อนกูไม่อยู่แล้ว โอเคไปดีกว่าถือปืนไปด้วยดีกว่านะผมโอเค ออก กูออกแน่นอนกูไม่อยู่แล้ว โอเค เจอกันไอ้ผีหน้าโง่ ผมขับแบบนี้ไม่นานหรอกนะแบบบินๆอ่ะ ผมชอบตอนลงมามากกว่า นั่นแหละ ผม mark ไปไหนเนี่ยอ๋อ mark ไปนี้ ตกใจ อุ้ยอยู่เขื่อนวะ ย่า เย้ เราหาที่อยู่ดีกว่าทุกคนหาที่อยู่ดีกว่า แล้วเราหาที่อยู่กันก่อนนะครับผม เดี๋ยวค่อยมาใหม่นะ โห อยู่ที่ปั๊มด้วยวะ ยังใช่ไหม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 ตีตู่ด้วยตีตู่ด้วย เร็วเร็วเพื่อนเร็วเร็วเพื่อนเร็ว เก็บของก่อนเก็บของก่อนเดี๋ยวหิวเดี๋ยวหิวเดี๋ยวหิวตายเดี๋ยวหิวโซ โอ้ยเต็มเลยอ่ะ เต็มเลยอ่ะ เต็มเลยเพื่อน เต็มเลย เต็มเลยเพื่อนออกดิออกไงดีวะ โอเคเอาไปก่อนเอาไปก่อน โอ้ยผีมาเฮีย เฮ้ยซอมบี้วิ่ง วิ่งอยู่ไหน อ๋อวิ่งอยู่ไกลอยู่วิ่งอยู่ไกลอยู่นะครับเก็บได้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  โอ้ยเต็มเลยไอสัตว์อย่า มึงอย่าพึ่งได้ไหมเพื่อนขอร้องขอร้องอย่าพึ่งได้ไหม กูเก็บของเอาไปฟาร์มก่อนแป๊บนึงใจเย็นดิเฮ้ย อ๋อ กลับดีกว่านี้ดีกว่านี้ดีกว่า เฮ้ยร้านปืนว่ะร้านปืนเข้าได้ไหม ร้านปืนเข้าได้ไหมร้านปืนเข้าได้ไหม โอ้ร้านปืนเข้าไม่ได้แล้วกูจะเก็บปืนยังไงมึงมีไว้ทำไมร้านปืนกูถามดิเฮ้ยเพื่อน ดีดีรออะไรล่ะเพื่อน แม่งมาขนาดนี้แล้วเนี่ย เราต้องไปหาที่พักพิงก่อนนะทุกคน ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ยดูดิ ตอนนี้เราอยู่ไหนครับเนี่ย โหเราอยู่ไกลจัง ทางนี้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  อยู่ไหนว่าฐานทัพเราว่า เดี๋ยวนะผมขอดูฐานก่อนนะฐานตัวเองอยู่ไหนดีวะเราจะมาตรงนี้ดีไหมทุกคน เดี๋ยวผมหาฐานที่มั่นตัวเองก่อนทำไมแมปมันไม่แมปมันไม่ขึ้นให้ผมวะ อยากรู้ว่าตรงนี้คืออะไรวะไปดูดีกว่า ตอนนี้เรากำลังจะหาที่พักนะครับ เก็บไว้นะครับผมแม่เก็บไว้นะ เดี๋ยวเราหาที่พักกันก่อน ตรงนี้คือที่ไหนอ่ะไม่รู้อ่ะ อันนี้คือออกนอกเมืองหรือยัง ออกแล้วนะอันนี้ออกแล้วนะ แล้วเรากำลังหาฐานทัพเราอยู่นะครับผม อยู่ไหนวะ โอเคเดี๋ยวเราพักบนบ้านก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเรามาตัดตอนต่อไปกันดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราหาที่พักก่อน ผมว่าตรงนี้น่าจะดีสุดนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยอย่าพึ่ง โอ้ โอ้โอ้รถกูรถกู รถกู เจอแล้วนี่ไง โอเคเดี๋ยวกินอาหารโชว์ด้วยนะครับ กดเข้าไปตรงนี้นะครับนี่อาหารของเรา water กินน้ำเข้าไปนะครับ แล้วโอ้ water น้ำมี5เลยเหรออันนี้คือเต็นท์นะครับเต็นท์เอ้ยไม่ใช่เต็นท์ อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรนะรั้ว เก็บไว้ก่อนนะนี่เรากินน้ำก่อนนะเดี๋ยว เรากินน้ำไปแล้วใช่ไหม อันนี้แคมป์นะครับผมแคมป์ไฟ อู้อาหารเรามี15เลยเหรอ เฮ้ยโคตรดีอ่ะ เอาไปอันนึงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปหาอาหารกันต่อนะเต็นท์อันนี้เต็นท์นะ เอาพอละพอละพอละ โอเคโอเค แล้วก็เป็น water พอแล้วดีกว่านะครับ โอเค โอเคผมเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมหน่อยไว้เจอกันใหม่ part ต่อไปบ๊ายบาย เจอกัน